สวัสดีครับ ถัดมานะครับมามาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนกันละกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ Set Index ก็ปิด gap ภาพรายสัปดาห์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เริ่มจากภาพรายสัปดาห์ก่อนเลยแล้วกันสังเกตดูนะครับ ตรงแถวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก จุดเนี่ยนะครับ Set Index เขามี Upside Gap ที่เปิดขึ้นไว้เนี่ยเมื่อประมาณเอ่อสิบ ช่วงเมษายน สองห้าหกสาม นะครับ เดี๋ยวผมลองอตีเส้นแนวนอนนี้ให้ดูนะครับ หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับ แล้วก็พอมาดูภาพรายวันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ลงมาทดสอบ low เดิมด้วย ปิด gap ด้วย แล้วก็สังเกตดูด้านล่างนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับ ไม่ได้ลงตามทำให้มองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นการเกิดรอบ Technical Rebound นะครับ เป็น Bullish Divergence ในระยะถัดไปนะครับ แต่ว่า Set Index เนี่ยแท่งเทียนจะยังไม่ใช่แท่งเทียนกลับตัวมากนักนะครับ เพราะว่าเอ่อเวลาไส้ด้านบนยาวเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยชอบเราชอบถ้าเกิดอยากจะกลับตัวจริงๆเนี่ยเราชอบเป็นเขียวเต็มแท่งหรือว่าเอ่อหางด้านล่างยาวจะมากกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดแท่งเทียนกลับตัวเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเกิดรอบ rebound ได้ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดไปปิด gap เมื่อวานเนี่ยที่ลงมาแถวประมาณโซน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จุดได้เนี่ยก็น่าจะเป็นการ confirm ปิด exhaustion gap แล้วเกิดรอบฟื้นตัวตามมาในระยะถัดไปนะครับผมวันนี้ก็ยังมองเป็นเอ่อ rebound นะครับแล้วลุ้นกันว่าถ้าปิด gap ได้เนี่ยน่าจะทำให้ภาพระยะสั้นของ Set Index เนี่ยกลับมาเป็นแนวโน้มในเชิงบวกมากขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับมาดู Set ห้าสิบ Index Future Series M กันบ้าง Set ห้าสิบ เนี่ยตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับดูดีกว่า Set นะครับเพราะว่า เพราะอะไรครับเพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยเขาปิดเป็น confirm กลับตัวนะครับสังเกตดูเมื่อกี้ Set Index ปิดเป็นแท่งเทียนเอ่อ upper shadow ยาวนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัว ที เอฟ เอ็กซ์ Series M เนี่ยนะครับมีการดึง break low ลง low เดิมลงมาไหมฮะแต่ว่าดึงกลับนะครับทำให้มองว่าการเบรกลงไปช่วงเช้าเนี่ยนะครับเป็น false breakdown นะครับแล้วก็สังเกตดู อาร์ เอส ไอ ไม่ลงตามด้วยแล้วแท่งเทียนเนี่ยเมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวเลยนะครับคือเขียวเกือบเต็มแท่งดังนั้นเลยมองว่าวันนี้เนี่ยตัว Set ห้าสิบ Index Future เนี่ย Series M เนี่ยนะครับน่าจะลุ้นเกิดรอบ rebound ขึ้นไปได้นะครับก็ถ้าเกิดใครใครพอร์ตว่างอยู่เนี่ยอาจจะรอนะครับถ้าสมมติวันนี้ย่อมาแถว เจ็ดร้อยยี่สิบห้า จุดเนี่ยนะครับก็ดักเปิด long ไปถ้าสั้นๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปปิด gap นะครับที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ จุดนะครับถ้าเกิดปิด gap ได้เนี่ยก็จะ confirm เป็นการปิด exhaustion gap แล้วน่าจะเกิดรอบฟื้นตัวตามมาได้เลยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวเราขอก่อนไปหุ้นแนะนำประจำวันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูราคาทองคำให้ก่อนแล้วกันนะครับว่า ว่าแนวโน้มเป็นยังไงทองคำยังคงขึ้น ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูภาพรายสัปดาห์ก่อนแล้วกันนะครับ ภาพรายสัปดาห์นี้นะครับของทองคำนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยของภาพรายสัปดาห์นะครับ เข้าสู่ภาวะ overbought แล้ว ถ้าเกิดเราดู เรา connect จุด high นะครับ เราจะได้ uptrend channel ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำ connect ให้ดูนะครับปึ๊บ แถวนี้เนี่ยคือ ทะลุกรอบบน uptrend channel ไปหน่อยแล้ว แต่การทะลุขึ้นมา รอบนี้เนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ ในภาพรายสัปดาห์เนี่ย overbought มาก แล้วก็ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ high ก่อนหน้านะครับ สังเกตดูนะครับ คือ อาร์ เอส ไอ เมื่อเปรียบเทียบกับ high ก่อนหน้าในภาพรายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ไม่ได้ปรับตัวขึ้นมาตามนะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็นสัญญาณ bearish divergence ในระยะถัดไป ดังนั้นมองว่า ถ้าใครเป็นสาย conservative นะครับ เปิด long ทองคำมา หรือว่าแม้กระทั่งซื้อทองคำแท่งมานะครับ ก็ ช่วงนี้เนี่ยก็ทยอยขายล็อกกำไรล็อก profit ไปบ้างนะครับ เพราะแถวนี้ราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นสาย aggressive นิดนึงเนี่ยนะครับ ก็ อยากจะดักเปิด short เนี่ย ผมแนะนำว่ารอก่อนนะครับ รอก่อน เราไปดูภาพรายวัน ตอนนี้เนี่ยแท่งเทียนยังไม่ confirm นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะติด กรอบบนของ uptrend channel แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราขาดไปเนี่ยก็คือ แท่งเทียน confirm เราอยากเห็นเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ พวกอาจจะเป็น shooting star นะครับ หรือว่าพวกเป็นเอ่อ bearish engulfing นะครับ ใกล้ๆกับแนวต้านนะครับ ดังนั้นมองว่าก็ถ้าใครดักเปิด short รอนิดนึงแล้วกัน รอแท่งเทียน confirm ไม่งั้นอาจจะถ้ารีบ short ไปเนี่ย เดี๋ยวอาจจะโดนลากไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ play safe ค่อยๆ ทยอยปิด long position หรือขาย lock in profit ของทองคำไปก่อนนะครับผม อ่ะถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้น แนะนำนะครับ ประจำ วันกันบ้างว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ผมก็ หุ้นในเซ็ตร้อย ตัวแรกที่น่าสนใจนะครับ คือตัวของ ERW นะครับ ERW เนี่ยเมื่อวานเนี้ยเปิด gap ลงมาก็จริงนะครับ แต่ว่า สังเกตดูภาพคล้ายๆกับ SET Index เลยนะครับ คือปิดเป็นหางด้านบนยาว แต่ทีนี้ข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือว่า ลงมาเนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ได้ลงตามนะครับผมแล้วก็เกิดเป็นแท่งเทียนคล้ายๆกับ doji ดังนั้นเลยมองว่า เอ่อถ้าเกิดวันนี้กลับมายืนเหนือแถวประมาณ สองจุดหกแปด หรือ สองจุดเจ็ด ได้นะครับ น่าจะทำให้เป็น false break นะครับ แล้วมีแนวโน้มเกิดรอบฟื้นตัวกลับนะครับ ผมแนวต้านสั้นๆเนี่ยใครจะเป็นใครจะเล่นเป็นสาย trading เนี่ย อาจจะลุ้นขึ้นไปปิด gap นะครับที่ สองจุดแปด นะครับ หรือถ้าถือหน่อยเนี่ยถ้าผ่านได้ก็ลุ้นแถวประมาณ สองจุดเก้าสอง นะครับผม แนวรับอยู่ สองจุดหกสี่ แล้วก็ stop loss สองจุดห้าหก นะครับ ถือว่า ถือว่า risk reward เนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าโดนเนี่ยโดนนิดเดียวโดนเพียง สิบ สตางค์เท่านั้นเองนะครับผม ถัดมาคือตัวของ BGRIM นะครับ BGRIM เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นปิดแบบแท่งเทียนกลับตัวเหมือนกันนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเปิด gap ลงไปเริ่มเลยนะครับ แต่ว่าสังเกตดูปิดขึ้นมาหวดกลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเกือบเต็มแท่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นการเกิด divergence ด้วยนะครับ คือเมื่อวานนี้ราคาลงมา ทำ low ที่ต่ำลงนะครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ลงตามนะครับ แล้วก็ปิดแท่งเทียนกลับตัวแบบนี้ทำให้มองว่า BGRIM เนี่ยนะครับ น่าจะเกิดรอบฟื้นตัวต่อขึ้นไปได้นะครับ ผมแนวต้านสั้นๆอยู่แถว สิบเอ็ด บาท แล้วถ้าผ่านได้เนี่ย ก็ลุ้นเส้น ยี่สิบ วันเลยแถว สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ แนวรับประมาณ สิบ บาท แล้วก็ stop loss อาจจะลึกนิดนึงนะครับ คือจะต้องเป็น low ของแท่งเมื่อวานนี้เลยคือ เก้า บาท นั้น ใครจะเทรด BGRIM เนี่ยเวลา stop loss มันกว้างนะครับ อาจจะต้อง ลด position ลงบ้างนะครับ อาจจะเทรด ขนาดใหญ่เหมือนเหมือนตัวก่อนไม่ได้นะครับผม แล้วก็ตัวที่สามนะครับเป็น ตัวของโอสถสภานะครับ โอสถสภาเนี่ย ภาพคล้ายเซตเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับ อ่ะเหมือนจะเหมือนจะ break low เดิมลงไปเห็นไหมฮะแถวประมาณ low เดิมของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ ช่วงเช้าเหมือนจะเบรกลงไปแล้วดึงกลับมาปิดเหนือแนว breakdown ได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ไม่ลงตามด้วยทำให้มีโอกาสที่จะลุ้นเป็นการเกิด bullish divergence และเกิดรอบฟื้นตัวกลับเหมือนกันนะครับ ผมก็ มองว่า น่าจะขึ้นไปปิด gap ได้นะครับที่ สิบสี่จุดห้า ถ้าผ่านได้เนี่ยลุ้นแถว สิบห้า บาทเลยนะครับ ก็โอสถเนี่ยก็มีลุ้นนะครับเป็นการเกิดรอบ false break เหมือนกันนะครับผมแล้วก็แนวรับอยู่ สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดสาม แล้วก็วาง stop loss เนี่ย ไว้ low ของแท่งเทียนเมื่อวานนี้นะครับที่ สิบสามจุดหนึ่ง ถือว่า risk reward สูงเลยนะครับโดนโดนเพียงแค่ สี่สิบ สตางค์เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิด win ขึ้นมาเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ถึง หนึ่ง บาทหรือหนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์เลยนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู หุ้นนะครับ แนะนำนอกเซ็ตร้อยกันบ้างขนาดกลางขนาดเล็กนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเป็นหุ้นประเภทนี้นะครับ ก็ ตัวแรกเลยคือ SABINA นะครับเนี่ยเวลาเราอยากเห็นแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยเราอยากเห็นแบบนี้มากกว่านะครับ คือ หางด้านล่างยาวนะครับ หางด้านล่างยาวแปลว่า มีโอกาส rebound นะครับ แล้วก็สังเกตดู SABINA เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ลงไปโซนแนวรับพอดีเลยนะครับแถวประมาณ แถวประมาณนี้นะครับ low เดิมเห็นไหมฮะ แล้วก็ไม่หลุดนะครับ แล้วก็เกิดเป็นแท่งเทียน hammer ขึ้นมาเลยทำให้มองว่าน่าจะเป็นเมื่อวานนี้น่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า structure ราคาโดยรวมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการยก low สูงขึ้นต่อเนื่องนะครับผมดังนั้นคาดหวังว่าน่าจะเกิดรอบ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ ผมแนวต้านอยู่ประมาณ สิบแปดจุดเก้า ถึง สิบเก้าจุดสอง นะครับ แนวรับอยู่ สิบแปดจุดสาม สิบแปดจุดสอง แล้วก็วาง stop loss เนี่ยนะครับไว้ต่ำกว่า low ของ hammer เมื่อวานเนี่ยนะครับที่ สิบเจ็ดจุดแปด นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเป็นลักษณะ pullback trade เหมือนกันเลยคือตัวของ KCG นะครับ KCG เนี่ยเป็นการย่อลงมา up trend line นะครับ สังเกตดู KCG เขาแกว่งตัวในกรอบ up trend channel มา สวยงามมากนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกรานะทุกครั้งที่แตะกรอบล่างของ up trend channel เนี่ยนะครับ เกิดรอบ rebound ขึ้นกลับไปได้ตลอดเลย แล้วเมื่อวานนี้ก็ลงมาแตะอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ดังนั้นมองว่าคาดหวังว่าจะเกิดรอบ rebound เช่นเดียวกับคราวก่อนๆในกรอบ up trend นะครับ ก็แนวรับอยู่แถวประมาณโซน แปดจุดหนึ่งศูนย์ บวกลบตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถ้า rebound เนี่ยแนวต้านสั้นๆอยู่แถว แปดจุดห้า แล้วถ้าผ่านได้เนี่ยลุ้นกรอบบนแถวๆกรอบบน up trend เลยแถวประมาณโซน แปดจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็วาง stop loss เนี่ยไว้ต่ำกว่าถ้าเกิด break down up trend channel ลงมาที่ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับหุ้นแนะนำนอกเซ็ตร้อยคือตัวของ Advice นะครับ Advice เนี่ยก็ราคานะครับ ลงมาทดสอบ low เดิมนะครับ เราไม่หลุดนะครับ เกิดเป็นแท่งเทียนลักษณะคล้ายๆกับ piercing line ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สังเกตดู อาร์ เอส ไอ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ไม่ลงตามด้วยนะครับ มีโอกาสเกิดเป็นการ bullish divergence เหมือนกันนะครับ ก็แนวรับอยู่แถวประมาณโซน สี่จุดห้าสี่ นะครับ stop loss เมื่อหลุด low เดิม สี่จุดสี่แปด นะครับ แล้วก็ถ้า rebound เนี่ยคาดหวังเป้าหมายแรกที่ สี่จุดแปด นะครับ แล้วถ้าผ่านได้เนี่ยลุ้นใกล้ๆ ห้า บาทได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปอัปเดตภาพเงินบาทให้ดูก่อนละกันนะครับ คือเงินตอนนี้ SET Index ก็ลุ้น rebound ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะ rebound ให้กลับมาดียิ่งขึ้นเนี่ย เราควรจะลุ้นให้บาทกลับมาเป็นฝั่งแข็งค่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทนะครับ ตัวของเอ่อ ยู เอส ดี เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยก็เมื่อวันเอ่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยมีการเปิด downside gap ลงมา ตอนนี้เนี่ยกำลังแกว่งตัวนะครับ ทดสอบเป็นคล้ายๆกับ bear flag อยู่นะครับ ถ้าเกิดมีการ break down นะครับ สามสิบสามจุดหกห้า ลงไปได้นะครับ น่าจะทำให้บาทเนี่ยพลิกกลับมานะครับ เป็นฝั่งแข็งค่านะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นฝั่งแข็งค่า ซึ่งเวลาบาทแข็งค่าเนี่ยนะครับ น่าจะช่วยดันให้ Set Index เนี่ย rebound ขึ้นต่อเนื่องได้นะครับผม เดี๋ยวเนี่ยผมขออนุญาตอ่ะพูดแตะๆตรงนี้นึงแล้วกัน เดี๋ยวไปพูดในรายการตอนบ่ายที่ Chart Perspective นะครับ เดี๋ยวให้ดูดัชนีหุ้นฮั่งเส็งแล้วกันนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายผมจะพูดถึง ดี อาร์ ที่น่าสนใจของตลาดหุ้นฮ่องกงหรือฮั่งเส็งนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้นักลงทุนที่ฟังอยู่นะครับ ก็สาเหตุที่ยกหุ้นฮั่งเส็งมาพูดวันนี้ เพราะว่าเราเห็นว่าดัชนีฮั่งเส็งนะครับ ตอนนี้พักตัวลงมา สาม สัปดาห์แล้วสังเกตดูนะครับ พักลงมาตรงตรงแนวนี้แหละ โซนแนวนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราดูเป็นลายชาร์ตเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ โซนนี้เป็น high เดิมของฮั่งเส็งเห็นไหมฮะ แล้วถ้าทางเทคนิคเนี่ยเวลา high เดิมที่ถูก break out ขึ้นไปนะครับ มักจะทำหน้าที่เป็นแนวรับถูกไหมครับ ก็ตอนนี้ย่อลงมาเริ่มเข้าใกล้แนวรับและแถวประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย จุดอีกนิดเดียวนะครับ ดังนั้นมองว่าถ้าไม่หลุดน่าจะเป็นการย่อแล้วขึ้นต่อ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดฮั่งเส็งอยู่แนวรับ เราจะมาดูไล่ ดี อาร์ ของฮ่องกงดูกันนะครับ ว่า ตัวไหนที่น่าจะสนใจมีความได้เปรียบในเชิงเทคนิคสำหรับการเทรด เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงบ่ายแล้วกันนะครับ ก็ ในรายการ Chart Perspective บ่ายนี้เดี๋ยวลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ ถัดมาเข้าสู่ช่วงคำถามเลยแล้วกันนะครับผม เอ เอ วี นะครับ คุณมารุโกะทุน หนึ่งจุดแปด แล้วฮะ อืม ผมมองว่าก็เริ่มใกล้กับ แนวรับแล้วนะครับ เพราะว่าสังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกรอบของ เอ่อ Downtrend Channel นะครับ แต่ว่าสังเกตดูโซนนี้เนี่ยนะครับ เริ่มเข้าใกล้ กรอบล่างและแถว หนึ่งจุด หกสี่ หนึ่งจุดหกห้า แล้วก็ สังเกตดูว่าด้านล่างเนี่ย อาร์ เอส ไอ เริ่มไม่ลงตามแล้ว เขาทำ lower low ก็จริงนะครับ แต่ว่า ตัว เอ วี เนี่ย อาร์ เอส ไอ เขาเริ่มมีการ เอ่อ ไม่ทำ low และเริ่มมีการยก low สูงขึ้นดังนั้น สิ่งที่ต้องรอ step ถัดไปเนี่ยนะครับ รอดูว่าถ้าเกิดลงมาแตะกรอบล่างแถว หนึ่งจุดหกสาม หนึ่งจุดหกสี่ ได้นะครับ แล้วถ้าเกิด เกิดแท่งเทียนกลับตัวตรงกรอบล่างนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดรอบ rebound กลับได้ ดังนั้นถ้าเกิดทุน หนึ่งจุดแปด แถวนี้ผมว่าอีกแค่ สี่ ช่องเท่านั้น สี่ห้า ช่องนะครับ มองว่ารอดูอีกนิดนึงละกันนะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยค่อย ค่อยกดรอบ rebound แล้วถ้าเกิด rebound ไปเนี่ยก็เดี๋ยวให้แนวต้านแถวโซนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก กับ กรอบบน หนึ่งจุดแปดสาม อาจจะกลับมาใกล้เคียงทุนได้นะครับ ดังนั้นรอนิดนึงนะครับผม <coughs> ถัดมาคือตัวของแบมนะครับ แบมที่จริงยังมองเป็น sideway to sideway up นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนนี้ แบมนะครับที่จริงเขาพักตัวลงมากรอบล่างของ Uptrend Channel พอดีเลยนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเรา connect จุด low ตรงนี้นะครับ เราจะได้ แบมเนี่ยลงมาแตะกรอบล่าง Uptrend Channel พอดีเลย แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยพอแตะปุ๊บ กรอบล่างนะครับอยู่แถวประมาณโซน ห้าจุดแปดห้า แล้วพอแตะปุ๊บเนี่ยเกิดเป็นแท่งเทียน hammer เลย ดังนั้นมองว่าก็ ถ้ามีอยู่เนี่ยถือไปก่อนแล้วเราอาจจะวาง stop เนี่ยไว้ต่ำกว่ากรอบล่างประมาณ ห้าจุดเจ็ดห้า ถ้าไม่หลุดยังลุ้นเกิดรอบ rebound นะครับ แนวต้านแรกเนี่ยก็ปิด gap ก่อนละกัน หกจุดหนึ่งห้า ถ้าผ่านได้เนี่ยลุ้นแถว หกจุดสี่ หรือ หกจุดห้า ได้อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นก็ ยังมองเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับสำหรับตัวแบมนะครับผม ถัดมาคือ บี ที เอส นะครับ บี ที เอส ที่จริงแถวนี้ก็เริ่มใกล้กับแนวรับแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการ collapse กันของ สอง แนวรับที่ค่อนข้างสำคัญของ บี ที เอส นะครับ คือแนวแรกเลยคือเส้นแนวนอนนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นเป็น high เดิมที่ บี ที เอส เคยมีการ break out ขึ้นไปแถวประมาณ ห้า บาทถ้วนนะครับ เวลาแนวแนวต้านที่ถูก break out ขึ้นไปเนี่ย พักตัวลงมาทดสอบครั้งแรกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับถูกไหมครับ ก็แถว ห้า บาทเนี่ยจะเป็นโซนแนวรับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเนี่ยที่เป็นการ collapse กันของแนวรับก็คือเส้น สองร้อย วันอยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ดังนั้น บี ที เอส เนี่ยโซน ห้า บาทถึง ห้า บาท สิบ สตางค์เนี่ยเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าพักตัวลงมาแถวนี้เนี่ยแล้วเกิดแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ structure โดยรวมของ บี ที เอส เนี่ยก็ยก low สูงขึ้นต่อเนื่อง และที่จริง บี ที เอส ถือว่าภาพรวมเนี่ยค่อนข้างแข็งกว่า Set Index ด้วย เพราะในขณะที่ Set Index เนี่ยแกว่งตัวลึกนะครับอยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วัน แต่ บี ที เอส เป็นหุ้นที่สามารถยืนเหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับ เห็นเห็นไหมฮะ ตอนนี้แกว่งตัวอยู่เส้น สองร้อย วันดังนั้นเลยมองว่าค่อนข้างแข็งกว่าเซ็ตใช้ได้เลยดังนั้น ถ้ามีอยู่ถือไปก่อนแล้วกันนะครับผม ถัดมาคือตัวของ <coughs> ซี อาร์ ซี กับ ซี พี เอ็น นะครับ ซี อาร์ ซี ที่จริงรอลุ้น rebound เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมถอยกลับไปดูให้ตรงนี้นะครับ เป็น low เดิมเห็นไหมฮะแถวโซน low เดิมของ ซี อาร์ ซี นะครับ แล้วลงมาแตะรอบนี้เนี่ยสังเกตดู อาร์ เอส ไอ ด้านล่างเนี่ย เริ่มไม่ทำ low แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราซูมเข้าไปดูเนี่ย เมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งเทียน doji ด้วยดังนั้น มีลุ้นเกิดรอบ rebound ได้เหมือนกันนะครับ แนวต้านอยู่ประมาณ ยี่สิบหก บาทถึง ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ แนวรับก็ประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปด ยี่สิบสี่จุดเจ็ด โซนนั้นนะครับผม ถัดมาคือ ซี พี เอ็น นะครับ ซี พี เอ็น เนี่ยก็รอลุ้น rebound เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เมื่อวานเนี่ยปิดเป็นแท่งเทียน doji นะครับ คือระหว่างวันเนี่ยนะครับ ระหว่างวันเนี่ย เห็นไหมครับมีมีไส้ด้านบนยาวแสดงว่าระหว่างวันเนี่ยพยายามจะกลับขึ้นมาปิดเหนือแนว breakdown แต่ยังปิดไม่ได้นะครับ แต่ข้อดีคือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเกิด divergence แล้วดังนั้นวันนี้มาลุ้นกันว่าถ้าเกิด ซี พี เอ็น เนี่ยกลับมายืนเหนือ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้นะครับ จะทำให้กลับมายืนเหนือแนว breakdown low เดิมได้แล้ว มีโอกาสที่เมื่อวานนี้ที่ลงไปเนี่ยนะครับ น่าจะเป็น false breakdown แล้วมีแนวโน้มเกิดรอบฟื้นตัวกลับนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะจะกลับไปยืน สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้หรือเปล่า ถ้ายืนได้ก็ลุ้นฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ยประมาณ สี่สิบแปดจุดห้า ถึงประมาณโซน สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ แนวรับก็ประมาณ สี่สิบหกจุดห้า บวกลบโซนนั้นนะครับผม ถัดมาคือตัวของ Advance นะครับ Advance เนี่ยก็กลับมายืนเหนือเส้น ยี่สิบ วันได้แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ กลับมายืนเหนือแนว breakdown low เดิมได้แล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ Advance เขา break low เดิมตรงนี้ลงไปเห็นไหมฮะ ลงมาแตะเส้น สองร้อย วันไม่หลุด rebound กลับนะครับ แล้วก็ rebound กลับมาปุ๊บเนี่ย ยืนเหนือแนว breakdown ได้แล้ว แล้วก็เส้น ยี่สิบ วันนั้นมองว่ายังมอง sideway up อยู่สำหรับ Advance นะครับ แนวต้านอยู่ สองแปดศูนย์ ถึงประมาณโซน สองแปดห้า นะครับ แนวรับก็ สองเจ็ดสาม แล้วก็ สองเจ็ดหนึ่ง นะครับผม เอส ซี ไอ นะครับ เอส ซี ไอ ก็ที่จริงมอง การพักตัวลงมาเนี่ยน่าจะเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับ ถ้าเกิดเราถอยกลับไปดู เอส ซี ไอ ไกลๆเลยเนี่ยเขามีการ break downtrend มาแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณ วันที่ สิบแปด มีนานะครับเบรกมาเนี่ยยังไปไหนไม่ได้ไกลแกว่งตัวลงมาแต่สังเกตดูพอแกว่งตัวเริ่มเข้าใกล้กับ แนว breakout เนี่ยเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับแล้วจริงเมื่อวานนี้เนี่ย เหมือนจะมีแรงซื้อกลับด้วยแต่ถูกทิ้งช่วงท้ายดังนั้นมองว่าตัว เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับถ้าเกิดพักตัวลงมาไม่หลุดแถว สาม บาทนะครับน่าจะเป็นการพักลงมาแนว breakout แล้วเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวต้านอยู่ สามจุดสามหก ถึงประมาณโซน สามจุดสี่หก นะครับแนวรับอยู่ สามจุดศูนย์แปด แล้วก็ สาม บาทถ้วนนะครับผม เอ่อ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง Sony แปดสิบ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ดี อาร์ กันสับไปดู ดี อาร์ นะครับ ถัดมาคือแนวรับ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ตึ๊ดๆสักครู่นะฮะ ดี อาร์ มันเยอะมากนะครับ โอเค ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นะครับก็มองว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อแถวนี้แนวรับแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเอ่อ up trend line ของ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง แถวประมาณ สิบแปดจุดหก นะครับดังนั้นมองว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยน่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแนวต้าน สิบเก้าจุดสอง ถึงลุ้น ยี่สิบ บาทได้เลยนะที่จริงตัว ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็น ดี อาร์ ที่ลิงก์กับเป็นเอ่อ ซี เอส ไอ สามร้อย เป็น Mainland China ดังนั้นมองว่า Mainland China จริงตอนนี้ laggard ฮ่องกงมากๆเลยถ้าเกิดอยากจะเทรดฮ่องกงเนี่ย ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างได้เปรียบนะครับอาจจะไปเกิน ยี่สิบ บาทได้ด้วยซ้ำนะครับในระยะกลางนะครับเพราะตอนนี้ถือว่า lag มากๆนะครับผม ถัดมาคือ Sony นะครับ โอเคนะครับ Sony ที่จริงก็แถวนี้มองว่า ถ้ามีอยู่อาจจะต้อง trim บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาเนี่ย เหมือนจะเกิด bearish divergence นิดนึงนะครับคือเห็นไหมฮะราคาทดสอบ high เดิมแล้วแต่ว่า อาร์ เอส ไอ ด้านล่างเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ขึ้นตามนะครับ ดังนั้นแถวโซนประมาณ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านถ้าเกิดมีกำไรอยู่ ถ้าเกิดซื้อมาจากด้านล่างมีกำไรอยู่เนี่ยนะครับ แถวนี้ทยอยขาย lock in profit ไปบ้างแล้วกัน เพราะว่ามีโอกาสพักตัวลงมาแถว สี่จุดหนึ่ง หรือ สามจุดเก้า ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะรอซื้อเนี่ยแถวนี้ก็ไม่ใช่แนวซื้อเหมือนกันรอ พักตัวลงมาก่อนแล้วกันนะครับ คุณสุรพีครับผม ถัดมาเรามาดูตัวของสผกับ ที ที บี นะครับ สผก็มองว่า น่าจะเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับ ก็เมื่อวานนี้พักลงมานะครับ สังเกตดูแล้วก็เกิดแรงซื้อกลับเลย ดังนั้นมองว่าก็วันนี้น่าจะ rebound ไปแถวโซนประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ได้ แล้วผ่านได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นขึ้นไปปิด gap แถว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ได้เลยนะครับ แนวรับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทสำหรับตัวสผนะครับผม ต่อมาคือ ที ที บี นะครับ สักครู่นะฮะ ที ที บี เนี่ยก็ยังแกว่งอยู่ในตัวของ uptrend line นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่หลุด uptrend line เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าถ้ามีอยู่ถือไปก่อนได้นะครับ เพราะว่ายังไม่หลุด uptrend จะจะดูไม่ดีต่อเมื่อต้องเบรก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ลงมานะครับ ถ้าถ้ามีอยู่อาจจะแนะนำให้วาง stop เป็น หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง แล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยถือไปก่อนมีโอกาสวกกลับไปหา สองจุดศูนย์สอง ถึง สองจุดศูนย์หก ได้อยู่นะครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับ เจ เอ็ม ที รับได้ไหมเหรอครับ ผมมองว่าว่าได้นะครับ แต่รอนิดนึงแล้วกันรอใกล้ๆ up trend เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู up trend ของ เจ เอ็ม ที นะครับ ถ้าอยากจะรับและได้เปรียบในเชิงเทคนิคนะครับสำหรับ เจ เอ็ม ที เนี่ยอาจจะรอมาแถวโซน สิบสองจุดสี่ ถึง สิบสอง บาท ตรงนั้นเนี่ยจะลงมาใกล้ up trend จะเป็นค่อนข้างได้เปรียบมากกว่า แถวนี้ยัง ยังกึ่งกลางอยู่แล้วเมื่อวานเปิด gap ลงมาด้วยดังนั้นรอนิดนึงแล้วกันรอลงมาแตะ up trend แล้วถ้าเกิดแท่งเทียนกลับตัวแถวประมาณ สิบสอง บาทเนี่ยนะครับน่าจะเป็นจังหวะในการ รับเพื่อเล่นรอบ rebound ได้นะครับผม ถัดมาคือตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ที่จริงก็ถือว่า เมื่อวานเนี่ยเป็นแท่งเทียนกลับตัวค่อนข้าง ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แล้วเกิด Divergence ด้วยนะครับ ภาพคล้ายๆกับ BGRIM เลยดังนั้นมองว่า ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยสั้นๆ น่าจะเกิดรอบ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านอยู่ สามจุดหก ถึงประมาณโซน สามจุดเจ็ดสี่ แนวรับอยู่ สามจุดสามหก แล้วก็ สามจุดสามสอง นะครับ เอ่อ short หุ้นธนาคารดีไหมล่ะครับคุณนพคุณผมมองว่าเวลามันเกิด bearish divergence ในภาพรายสัปดาห์หรือรายเดือนเนี่ยนะครับที่จริงแล้วเราควรจะรอให้จบ week หรือจบ month ก่อนนะครับถึงจะเป็นการ confirm บางทีมันเกิด divergence ในภาพรายสัปดาห์ก็จริงแต่ว่าระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันถูกลากขึ้นไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะยัง ไม่ confirm มากนักดังนั้นเราควรจะรอถ้าเกิดเราเห็น divergence ใน time frame ไหนเนี่ยเราควรจะรอให้ time frame นั้นจบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจจะเป็นกลยุทธ์ที่ที่ปลอดภัยกว่านะครับผม ถัดมาคือตัวของ Echo นะครับ Echo ที่จริงแถวนี้ก็มองว่าน่าจะใกล้เกิดรอบ rebound มากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยราคาพักลงมาใกล้กับกรอบล่างของ Downtrend Channel แล้วอยู่แถวประมาณโซน เก้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณ Divergence ใน อาร์ เอส ไอ แล้วด้วย ดังนั้นมองว่าถ้าไม่หลุด เก้าสิบเอ็ด นะครับ น่าจะเกิดรอบ rebound กลับขึ้นไปได้ แนวต้านอยู่ เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบหก นะครับ แนวรับก็ เก้าสิบเอ็ด บาทบวกลบตรงนั้นนะครับ ถัดมาคือตัวของ จี พี เอส ซี นะครับผม จี พี เอส ซี เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเกิดรอบ rebound เหมือนกัน คือราคาพักตัวลงมานะครับ แล้วไม่หลุด low เดิมด้วยซ้ำนะครับอ่าเห็นไหมฮะ แล้วก็เกิดเป็นเป็นแท่งเทียนคล้ายๆกับ bullish engulfing กลับขึ้นมา แล้วเกิด divergence ด้วย ดังนั้นมองว่าน่าจะเกิดรอบ rebound ได้นะครับ แนวต้านอยู่ประมาณแถวๆ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ถึง ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ แนวรับอยู่ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบหก บาทถ้วนนะครับผม ต่อไปอาเซียนนะครับ สักครู่นะฮะอาเซียนก็ยังมอง sideway up นะครับ แต่ว่าอาจจะรอย่อนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าที่จริงอาเซียนเนี่ยมีการ break downtrend ขึ้นไปได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีอยู่เนี่ยถือไปก่อน หรือถ้าเกิดจะรอเข้าซื้อเนี่ยอาจจะรอย่อเข้ามาให้มันใกล้กับแนว breakout นิดนึงแล้วกันแถวประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด กับ เจ็ดจุดหก โซนนั้นเนี่ยถ้าย่อลงมาแถวนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเพื่อเล่นรอบ rebound นะครับ รอนิดนึงแล้วกันนะครับ ในกรณีที่ยังไม่มีนะครับ ถ้าทุน เจ็ดจุดเจ็ด แล้วครับ ผมมองว่าว่าถือแล้วกันแล้ววางอาจจะวาง stop ไว้ เจ็ดจุดห้า นะครับ มันก็ทำตามเทคนิคไปนะครับผม เอส เจ ดับเบิลยู ดี เก็บได้ไหมเหรอครับ ผมมองว่าได้นะครับ ได้ก็ที่จริง break downtrend มาแล้ว แล้วก็อาจจะรอย่อนิดนึงแล้วกันมาแถวโซนประมาณสัก หกจุดแปด หกจุดเจ็ด ตรงนั้นเนี่ยนะครับ เริ่มเข้าใกล้กับ low เดิม อาจจะน่าจะเกิดรอบ rebound จากโซนนั้นขึ้นมาได้ อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ หกจุดเก้า นะครับผม ถัดมาคือ True นะครับ True เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งกว่าเซ็ตนะครับ เพราะว่าเซ็ตอยู่โซนล่างเลยแต่ True เนี่ยนะครับ ยืนเหนือเส้น สองร้อย วันแถม rebound ขึ้นมาต่อเนื่องได้อีก ดังนั้นมองว่าเอ่อแถวนี้เนี่ยนะครับ ถือไปก่อนนะครับ ถ้ามีอยู่เนี่ย เราอาจจะวาง stop ไว้ต่ำกว่า สิบเอ็ด บาทเลย คือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าไม่หลุดอาจจะมีการ sideway up ไปหาแถวประมาณโซน สิบสองจุดสอง หรือ สิบสองจุดห้า ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ดังนั้นถือก่อน ถ้าจะรอรับรอแถว สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดสอง ละกันนะครับ เดี๋ยวขออีกคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ เนื่องจากเวลาหมดแล้วนะครับ เป็นตัวของ บี อี แอท นะครับ บี อี แอท เนี่ยก็ถือว่า เอ่อน่าจะเกิดรอบ rebound เหมือนกันนะครับ คือเมื่อวานนี้ลงมาทดสอบ low เดิมนะครับตึ๊บเห็นไหมฮะ แล้วเกิดเป็นแท่งเทียนลักษณะ inside bar นะครับ แล้วก็ เกิด divergence ด้วย ดังนั้นมองว่าการ fall การ break down ลงไปเมื่อเช้า ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็น false break down แล้วมีโอกาสฟื้นตัวกลับนะครับ แนวต้านอยู่ สิบเอ็ดจุดสาม ถึง สิบเอ็ดจุดแปด เลย แนวรับประมาณ สิบจุดเจ็ด บวกลบตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครถามถามไม่ทันมาเจอกันบ่ายนี้แล้วกันบ่ายครึ่งนะครับ Chart Perspective นะวันนี้ช่วงเช้าหมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวพบกันบ่ายนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ